คำเตือน วิดีโอที่เพื่อนๆจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเสียงของ AI ทั้งหมด อาจจะฟังแล้วขัดหูไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยจ้า เตรียมรับมือวิกฤตทรายหมดโลกหายนะใหม่ของมนุษย์ โลกมีทะเลทรายหลายแห่งและทรายก็มีมหาศาล แต่ทำไม UN ถึงกล่าวว่าโลกกำลังเผชิญทรายขาดแคลน และการขาดแคลนทรายเช่นนี้จะนำมาสู่หายนะ ของมนุษย์ด้านใดบ้าง ปีที่แล้ว หน่วยงานสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือ UN ได้เตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่วิกฤตการณ์ทรายหมดโลก จากการที่มนุษย์ใช้ทรายสูงถึง 50,000 ล้านตันต่อปี หรือประมาณ 17 กิโลกรัมต่อคนต่อวันในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา อันเกิดจากการขยายตัวของเมือง และประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ การขาดแคลนทรายนี้กำลังนำมาสู่หายนะของมนุษยชาติได้ ทำไมโลกขาดแคลนทรายถึงเป็นหายนะของมนุษย์ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทรายเป็นวัตถุดิบสำคัญในโลก ด้วยปริมาณที่มากเป็นอันดับ2รองจากน้ำ อีกทั้งไม่เหลวเหมือนน้ำ ไม่แข็งเหมือนก้อนหินแต่บีบอัดได้ จึงเป็นวัตถุดิบหลักของคอนกรีตและซีเมนต์ ส่วนที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกคือชิป หรือส่วนประมวลผลของมือถือรถ EV เครื่องซักผ้า คอมพิวเตอร์ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ และอื่นๆ ที่ล้วนขาดชิปไม่ได้ และชิปก็ผลิตจากวัตถุดิบหลักอย่างทราย จึงเป็นกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อจีนสั่งระงับส่งออกทรายไปไต้หวันจากกรณีการเยือนไต้หวันของสหรัฐ กระทบการขาดแคลนชิป ในเมื่อโลกมีทรายมหาศาล แต่ทำไมถึงกำลังขาดแคลน ในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถนำทรายจากทะเลทรายมาใช้งานได้ เพราะทรายเหล่านี้ผ่านสายลมแรงตลอด จนมันมีความกลมเกลี้ยงและดูละมุน หากใช้ในการก่อสร้างหรือใช้งานใดๆ แรงยึดเกาะจะไม่เพียงพอ เสี่ยงต่อการล้มคลืน ไม่มั่นคงจนอาจเป็นอันตรายได้ ดังนั้นมนุษย์จึงจำเป็นต้องใช้ทรายจากใต้ท้องทะเล ริมชายหาด ริมแม่น้ำหรือลำธารแทนที่มีความเหลี่ยม ขรุขระและการยึดเกาะที่มากกว่า ซึ่งนับวันยิ่งร่อยหรอลงเรื่อยๆ ทรายลดลงกระทบระบบนิเวศอย่างไร ในเม็ดทราย มีสารอาหารสำคัญต่อการเติบโตของปลาลูกอ่อน ถูกพัดพาไปกับทรายที่ถูกขุด ยิ่งไปกว่านั้นทรายยังสำคัญต่อการรักษาสมดุลของน้ำด้วย หากถูกขุดออกไปมากเกินไป พื้นที่รองรับน้ำเสียสมดุลก็จะส่งผลให้น้ำท่วมถี่ขึ้น และรุนแรงขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่น กรณีการขุดทรายบริเวณประเทศศรีลังกา ทำให้กระแสน้ำเปลี่ยน น้ำทะเลเข้าหาฝั่งมากขึ้น และพาจระเข้น้ำเค็มเข้ามาเยี่ยมเยียนใกล้ถิ่นอาศัยของมนุษย์ด้วย วิธีชะลอการขาดแคลนทราย ในเอกสารการประชุมสหประชาชาติเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 รายงานว่า หากจะทดแทนทรายด้วยกระบวนการธรรมชาติ ต้องใช้เวลานานถึงหลายร้อยหลายพันปี ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตทรายขาดแคลน รัฐบาลประเทศต่างๆ ควรออกกฎหมายห้ามการขุดทรายริมชายหาด และควรนำคอนกรีตเก่ามาหมุนเวียนใช้ใหม่แทนทรายจากธรรมชาติ ในบางประเทศ รวมถึงจีนและสหรัฐ ใช้วิธีทดแทนทรายด้วยการบดหินให้กลายเป็นวัสดุมวลรวมขนาดเล็กอย่างกรวดหรือแม้แต่ทราย เพื่อผสมใช้เป็นคอนกรีตได้ ซึ่งวิธีนี้จำเป็นต้องมีการลงทุนทั้งด้านเครื่องมือและพลังงานที่ใช้กับเครื่องจักร ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัททำเหมืองขนาดเล็กจำนวนมากนั้นไม่มี ทั้งหมดนี้อาจสรุปได้ว่า โลกกำลังเผชิญความเสี่ยงขาดแคลนทรายที่กำลังใกล้เข้ามา สิ่งรอบตัวมนุษย์ตั้งแต่การก่อสร้างไปจนถึงอุปกรณ์ให้ความสะดวกสบายอย่างมือถือ ก็มีวัตถุดิบทรายทั้งสิ้น อีกทั้งหากอาศัยการทดแทนจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวก็ใช้เวลานานหลายร้อยหลายพันปี ดังนั้นการรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ทรายธรรมชาติน้อยลง และหมุนเวียนการใช้ให้มากขึ้น จะช่วยลดการขาดแคลนทรายลงได้